เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนในกรุงเทพและปริมณฑลส่วนหนึ่งซึ่งหลายต่อหลายคนก็เห็นนะครับว่าวันลอยกระทงเนี่ยเอาละในส่วนของพลุสวงประทัดเนี่ยอาจจะมีจำนวนเนี่ยมันลดลงนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ทุกคนนั้นกำลังถวายความอะไรแด่สมเด็จพระสังฆราชนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับนอกเหนือจากกระทงที่มีการใส่รูปของบรรดานักการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในตระกูลชินวัตรไปลอยบอกว่าให้ไปพร้อมกับกระทงเนี่ยนะครับแต่ก็มีปรากฏการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชมคุณสมพรที่น่าสนใจแล้วเป็นอันตรายนะฮะก็คือคนปริมณฑลและกรุงเทพบางส่วนเนี่ยไปเอาโคมยี่เป่งฮะ
ครับ ครับ
โคมยี่เป่งเนี่ยหรือว่าโคมลอยซึ่งปกติธรรมดาเขาใช้กันที่นู่นฮะในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่านำโคมยี่เป่งเนี่ยมาลอยในพื้นที่กรุงเทพบางส่วนแล้วก็ปริมณฑลก็เลยก่อให้เกิดไฟไหม้เกิดขึ้นที่ตลาดสดปทุมธานีนะครับอันนี้เพียงแค่ตัวอย่างเดียวแต่ว่าที่อื่นๆอีกหลายแห่งเนี่ยโคมไฟมันหล่นลงไปตกเนี่ยนะครับคืออาจจะดับทันหรือว่าอาจจะไม่ได้ไปลงไปที่เชื้อเพลิงมันก็เลยไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีคุณพงศธรสัจจะชลพันธ์ก็เลยบอกว่าการใช้โคมไฟนะครับหรือว่าโคมลอยหรือว่าโคมยี่เป็งมาเล่นในพื้นที่ปทุมธานีมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนนะครับไม่เหมือนกับในพื้นที่ภาคเหนือนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการรณรงค์ไม่ควรที่จะใช้โคมไฟนะครับหรือว่าโคมยี่เป็ง
ครับ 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 อ่ะ
มาลอยในเทศกาลลอยกระทงนะครับ
ครับเข้าสู่ประเด็นที่ตั้งไว้นะยกระดับม็อบ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนัดล้านคนมาชุมนุมเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่นะ คนแรกไปคุยกับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะซึ่งเป็นโฆษกของกลุ่มคัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรม
ครับ
สวัสดีครับคุณเอกนัฏครับ
สวัสดีครับคุณเอกนัฏครับ คุณเอกนัฏครับสวัสดีครับ
คุณเอกนัฏครับ เดี๋ยวนะกำลัง ประสานอยู่เข้าใจว่าสายโทรศัพท์ กำลัง
คุณเอกนัฏครับสวัสดีครับ อ่าลองต่อใหม่ดูนะครับลองต่อใหม่ดูนะครับ
นี่แสดงว่าเขาก็จัดระบบเป็นพอสมควรแล้วนะสำหรับฝ่าย คัดค้านนี่นะคุณสุเทพน่าจะเป็นแกนนำประธานนะแล้วก็อีกแปดสสรวมถึงคุณเอกนัฏเนี่ยเป็นโฆษกของกลุ่มนะคุณเอกนัฏครับ
คุณเอกนัฏนี่ก็เป็นโฆษกมาตั้งแต่ช่วงที่มีการลาออกจากในส่วนของคุณสุเทพนะครับกับอดีตสสของประชาธิปัตย์แปดคนรวมแล้วก็เก้าคนนะครับก็ทำหน้าที่โฆษกแล้วก็มีถ้อยแถลงออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังพยายามที่จะติดต่อกับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์อยู่นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะอ้าวสวัสดีครับคุณเอกนัฏครับ
ครับ ครับ ที่สภาวันนี้ก่อนก่อน
คุณเอกนัฏครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมฮะก็คือเรามีปัญหาเรื่องเสียงนะฮะ ที่เรายังแก้ไม่ตกนะครับว่าตกลงเนี่ยมันมีปัญหา คือเรารับเนี่ยรับเสียงได้นะครับข้างในเนี่ยคุยกับคุณเอกนัฏได้ยินนะฮะแต่ว่าพอส่งมาที่ห้องส่งเนี่ยนะครับ
แต่พอพอปล่อยมาที่ห้องส่งนี่มีปัญหานิดนึงนะ
มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็คือเรา คุณเอกนัฏอาจจะเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณเอกนัฏคุณเอกนัฏอาจจะได้ยินเสียงเราอยู่นะครับเดี๋ยวดู
ครับจริงๆเมื่อเช้านี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะก็นำทีมสสไปแสดงตัวต่อสวนะประธาน สภาสภาวุฒิสภาเพื่อที่จะ
กับคุณนิคมฮะคุณนิคมไวยรัชพานิช
ถอดถอน ทั้งสสและสวสามร้อยสิบคนนี่นะฮะ เพื่อที่แสดงตนว่าจะเป็นแกนนำในการล่ารายชื่อประชาชนเพื่อถอดถอนนะฮะจำนวนสสและก็สวสามร้อย สิบคนนะที่ลงมติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสสเนี่ยรวมทั้งคุณนิคมนิคมด้วยนะนี่เป็นหนึ่งถ้าเป็นหนึ่งในคนที่จะถูกถอดถอนด้วยนะฮะคุณนิคมไวยรัชพานิชนะครับ วันนี้ที่ประชุมสวก็มีการประชุมพิจารณาร่างพรบ กฎหมายว่าด้วยการกู้เงินให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน สองล้านล้านบาทนี่นะครับนะก็เพิ่งสักครู่เองเพิ่งผ่าน อารัมภบท
ครับ
เพิ่งโหวตอารัมภบทผ่านนะ
ก็ก็ผ่านมาถึงมาตราสองแล้วฮะตอนนี้ถึงมาตราสองแล้วนะครับสำหรับเรื่อง
ครับ อ่าแล้วก็ สองทุ่ม
ร่างพรบนะครับให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินสองล้านล้านนะฮะ
ครับ เห็นว่าสองทุ่มก็จะปิดการประชุมแล้วก็ประชุมต่อในวันพรุ่งนี้นะนะครับคุณเอกนัฏ
อืม
อยู่ในสายคุณเอกนัฏครับ คุณเอกนัฏครับ ได้ยินไหมฮะ
ยังไม่สำเร็จนะฮะลองแก้ปัญหาเรื่องเสียงดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ
คุณเอกนัฏครับ
ยังไม่ได้ยินนะฮะยังไม่ได้ยินเอาวันนี้ไปดูกันต่อหน่อยเพราะว่าทางคุณหมอเนี่ยเขาเขามีนัดหมายที่จะไปแถวแถวโยธินพัฒนาสาม
คุณหมอไหน
คุณหมอฮะคุณหมอชมรมแพทย์ชนบท
ครับ
เพราะว่า <laughs> หลังจากก่อนหน้านี้คงจะจำกันได้นะครับก็มีการออกมาเรียกร้องนะครับ เรื่องการออกเกณฑ์ค่าตอบแทนตามผลปฏิบัติงานหรือว่า พี โฟร์ พี นะครับซึ่งเป็นเรื่องของคุณหมอเขาโดยเฉพาะนะครับคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักหรอก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหมอหมอชนบทนี่มีมีปัญหาว่าหมอส่วนใหญ่เมื่อจบแล้วจะอยู่ในกรุงเทพ
แต่ว่าเอาเป็นง่ายๆอืม ครับ
นั้นต่างจังหวัดนี่จะมีน้อยก็จะมีแรงจูงใจมีเงินพิเศษให้สำหรับคนที่ไปไปอยู่ในชนบทใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นการออกกฎเกณฑ์ใหม่อย่างที่คุณประจักษ์ว่าเนี่ยนะจะมีปัญหาใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ออกแบบเดิน
อืม ครับ อืม พี โฟร์พีอาร์ ครับ
แบบใหม่เป็นไงฮะ
อืมก็ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องที่ทางชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยยังรับเงื่อนไขตรงนี้ไม่ได้
ครับ
ก็เลยจะไปทวงคำตอบหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางชมรมแพทย์ชนบทได้มีข้อเรียกร้องนะครับแล้วก็จะไปขอคำตอบคือจะไม่มาที่ทำเนียบรัฐบาล อาจจะอาจจะ ไม่อยากจะเจอแท่งแบรี
มันมี barrier barrier เยอะ
เออร์ในพื้นที่ ประกาศใช้พรบความมั่นคงก็จะไปนู่นโยธินพัฒนาสามนะฮะ
ครับ
ก็จะไปทวงคำตอบที่หน้าบ้านนายกรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบ
แม่เลือกวันที่ยี่สิบพอดีนะ
พฤศจิกายน วันนี้ถึงแม้ว่าทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพยายามที่จะหาทางออกโดยจะเชื้อเชิญให้มาพูดคุยกันที่กระทรวงนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าทางตัวแทนของชมรมแพทย์ชนบทนะครับนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาและก็เป็นกรรมการของชมรมแพทย์ชนบทก็ยืนยันว่าจะเดินทางไปประท้วงที่หน้าบ้านนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเช่นเดิมนะครับอ่ะก็ถือว่า คุณหมอชนบทก็ไปเยี่ยมเยียนก็แล้วกันมีอะไรก็ให้คุณหมอเขาไปตรวจนะฮะรักษาอาการ <laughs> ฟรี
ครับ
คือไปถึงที่บ้านแล้วนะครับอ่ะก็เป็น
ครับก็คือถ้าถ้าถ้าจ่ายแบบใหม่ตามผลปฏิบัติงานเนี่ยหมอมองว่านี่จะ
ความเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่ง
จะเป็นประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลเอกชนนะจะทำให้มีสมองไหลมากขึ้นเพราะว่าคนจะอยู่ในชนบทนี่จะน้อยลงนะเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ได้รับเงินเท่าๆกันอะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับ อืม ใช่ อืม
ก็เลยเนี่ยฮะเป็น
อ่ะ ระหว่างที่รอนะครับเราพักกันสักครู่นึงดีกว่านะครับเดี๋ยวตรวจสอบเรื่องสัญญาณโทรศัพท์เสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยกลับมาในช่วงหน้านะครับพักกันครู่นึงครับ